สวัสดีครับ มิตรรักชาวซิลทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้ผมจะมาบอกนะครับ วิธีการหาเงิน M นะครับ การันตีเลยว่า 40-50 M นะครับสำหรับคนที่ ยังฟาร์มนัวไม่ได้นะครับ ฟาร์มนัวก็คือ map นัวครับ นัววิลเลจ นะครับ เพราะว่าการฟาร์มนัวเนี่ย นะครับ ต้องใช้ แม่นเนี่ยครับประมาณ 2,600 นะครับซึ่งผมยังไม่ได้ทำนะครับ ตอนนี้ผมยังฟาร์มนัวไม่ได้ แล้วก็ เปอร์โจมเนี่ยผมว่าถ้าฟาร์มนัวก็ต้องประมาณ 140 นะครับ140 160 มันถึงจะประมาณ 2 ทีตายนะครับ ผมไปลองมาแล้วครับ ก็มิดโดรัวนะครับ ซึ่งตัวผมเนี่ยในตอนนี้ ผมระเบิดนะครับ ใช้ skill ระเบิดเนี่ยก็ average เฉลี่ยเนี่ยครับจะอยู่ที่ประมาณ2.8 ล้านนะครับ2.8 ล้าน ถ้า buff ก็จะกลายเป็น4.6 ล้านนะครับ ประมาณนั้น buff เขียวนะครับ ก็นะครับ status ผมประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ที่จะพาไปเนี่ยคือฟาร์มนัวไม่ได้นะครับ เราก็จะได้ พอฟาร์มนัวไม่ได้เงี้ยคนที่ฟาร์มนัวครับ เขาจะได้ต่อวันนะ ก็คือเป็นของนะครับของ200อะครับ ของ200เนี่ยก็ ตีว่าประมาณ2หน้า 2-3 หน้านะครับ เหมือนเอาอันนี้ไปใช่ไหมเอาพวก ของกินไปสัก2ช่องนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นพวกแบบว่าเนี่ยของสวมใส่นะครับ ของใส่พวกนี้คนที่ฟาร์มนัวได้เนี่ยเขาจะเอามาตีบวก ซึ่งถ้าฟาร์มนัวได้เนี่ยก็วันละ 100M นะครับ100ถึง120 150เลยแหละ นะครับแต่ว่าอันนี้ผมยังฟาร์มนัวไม่ได้ ผมเลยใช้วิธีการที่ 1เลยนะครับ 1คือไปลงสแกเรียลนะครับสแกเรียลก็คืออันนี้นะครับสแกเรียลเข้าตรงนี้ นะครับ ซึ่งวันนี้อันนี้ผมฟาร์มเสร็จแล้วนะครับสแกเรียลก็คือนะครับ ลง raid boss นะครับสแกเรียลอันนี้ นะครับ ก็สแกเรียล3รอบ พอสแกเรียล3รอบเสร็จนะครับ ก็จะได้กล่อง นะครับได้กล่องก็ไปซื้อกุญแจมาเปิด นะครับกุญแจมาเปิดแล้วก็จะได้ของพวก200นะครับ เนี่ยของสวมใส่ นะครับแล้วก็เอาไปตีบวก6แล้วก็โยนล้านนะครับส่วนสแกเรียลเนี่ยต่อวันจะเป็นประมาณ12กล่องเราจะได้ประมาณ12อัน12กล่องบางคนดวงดีได้ G สเปรย์ได้อะไรอย่างนี้ ต่อกล่องเนี่ยมันจะมี2อันก็12กล่องก็กลายเป็น24อันนะครับ24อันเราไปตีบวก6เอานะครับอันนี้ผมเปิดแล้วนะครับสแกเรียลครบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเนี่ย อันนี้ผมลงไปรอบแรกนะครับเพิ่งลงไปรอบเดียวนะครับได้ของ มันคือดัน251ครับเราต้อง ทำ quest นะครับ quest ไป คือ quest สิการะทุกอย่างครบนะครับแล้วถึงจะเข้าอันนี้ได้ต้องเวล271นะครับ ก็เข้าได้แล้วนะครับแต่ว่าต้องทำ quest ด้วยนะฮะ ก็ เข้า Twisted Room ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Temporary Shelter นะครับเข้าตรงนี้ แนะนำนะครับว่าให้เอาพระมา buff นะครับผมตอนนี้ผมเอาพระมายิงอยู่แล้วครับ ก็เอาพระมา buff เพราะว่ามันเป็นดันที่ มันยาวอยู่นะครับดันเนี้ยอย่างเฉลี่ยถ้าสมมุติลง3รอบนะครับแบบครบสแกเรียลแล้วก็3รอบเนี้ยของผมเฉลี่ยที่อยู่ประมาณสัก2ชั่วโมงนะครับต่อวัน ก็ดีนะครับก็เล่นบ้างนะครับ จะได้ไม่ใช่บอทกันอย่างเดียวนะจะได้ออกมาเล่นกันบ้างนะครับ อันนี้ของผมเป็นรอบที่2นะ เดี๋ยวผมจะไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยตัดนะครับช่วงเล่นไปเรื่อยๆก็จะเดี๋ยวก็จะตัดให้มันสั้นลงนะครับเกี่ยวกับคลิป นะครับเอาพระไปบัฟ นี่คุยแล้วก็เข้าไปได้เลยนะครับ แนะนำนะครับว่าให้กดคูณ2ด้วยนะครับ มาของมันจะได้เยอะ เยอะกว่า เราก็เคลียร์มอนไปเรื่อยนะลากมาเคลียร์มอน นะครับสังเกตนะฮะเนี่ย มันก็ นะครับ drop แล้วครับ1คือต่อครั้งเนี่ยแล้วแต่ดวงนะดวง อย่างผมได้สูงสุดเนี่ย ถ้าลงดันนี้ถ้าดวงดีหน่อยนะ ของประมาณ2หน้าครับ ถ้าดวงดีนะหมายถึงว่า drop บ่อยต่อกองอย่างเงี้ย บอสตัวแรกครับไม่มีเคล็ดลับอะไรครับตีไปเลยฮะ ใครเล่น demo ก็ลองทำได้นะ มัน cancel animation นะครับ บอสชนิดให้ระวังพิษนะครับพิษแรงมากนะครับ นะครับพิษผมโดนทีละ 4,500 นะ หนีก่อน คือเกมเนี้ยครับเปอร์รับเยอะก็จริงแต่ถ้าโดนพิษเนี่ยสำคัญที่พิษนะครับเกมนี้สำคัญที่พิษมาก นี่ ชั้นนี้ drop เยอะเหมือนกันนะครับ ชั้น3จะ drop ใช้ได้เลยนะครับ ไปนะครับเป็นบอสชั้น3นะครับบอสชั้น3ตัวนี้ระวังนะฮะ ถ้าสมมุติใครมาแล้วก็แบบว่ากดแปลงร่างมานะครับ ใช้น้ำยาแปลงร่างช่วยนะครับตัวนี้มี disable นะครับคือล้างน้ำยาแปลงร่างออก เดี๋ยวผมเทได้ดูนะครับ เดี๋ยวเทได้ดู ดูนะครับ มันจะมี skill ล้าง นี่ครับเนี่ยมันจะมี skill ล้าง ไอ้แปลงร่างของเรา เวลามันกระโดดอย่างนี้ครับให้ออกมาจากหินไม่งั้นจะ stun นะครับ โอเคนะครับต่อไปบอสตัวที่ 4นะครับ อยู่บนนี้ยังตีไม่ได้ครับ คือต้องลากมันมาก่อนเพราะมันยืนล่อตรงนี้ ยืนล่อมาแล้วเอาออกมาจากแท่นก่อน เอาออกมาแล้วก็ปาได้เลย
โอเคนะครับ ตอนนี้ถึงบอสชั้นที่ 5 แล้วนะครับ บอสตัวที่ 5 นะครับ สังเกตนะครับ สังเกตดีๆนะครับ ให้เดินเข้าไปนะครับสำหรับคนที่ เป็นระยะตีไกลนะครับ ถ้าระยะตีไกลเนี่ยให้ยืนริมขอบแล้วยิงได้เลยนะครับ เหมือน demo ก็ตีได้นะครับ ยืนริมขอบตีได้ บอสจะไม่ทำอะไรเลย แต่ถ้าเข้าไปเนี่ยบอสมันจะตี แล้วก็จะมี skill เรียกลูกน้องนะครับ เดี๋ยวก็จะทดลองให้ดูนะครับ เดี๋ยวก็เข้าไปข้างในนะครับ ตีไปตีไป เสร็จแล้วบอสก็จะใช้ skill นะครับโจมตีเรา นะครับเดี๋ยวมันจะมีเรียกลูกน้องอะไรด้วยนะครับ พออยู่นอกวงเนี่ยบอสทำอะไรไม่ได้นะครับเนี่ยตอนนี้มันกำลังใช้ skill นะครับเรียกลูกน้องนะครับ ซึ่งมันเสียเวลานะครับถ้าเราไปล้อเล่นอยู่ข้างในแต่ถ้า ใครเป็นคนตีใกล้นะครับก็ ยินดีด้วยนะครับคุณได้เข้าไปข้างในวงนะครับ อันนี้ตีไกลเดี๋ยวผมก็จะตียาวๆเลย อยู่นอกวงนี่สบายสุดแล้วครับ รีบจบนะครับเพราะว่ามันกินเวลานาน ครับขั้นตอนนี้ก็คือเอาของที่ได้มานะครับมาตีบวกนะครับไปตีบวก6ส่วนอาวุธเนี่ยเราตีบวก8นะครับเราจะได้เอาไปทำรุนทองนะครับถ้าเอาไปตีบวกเองก็เก็บไว้นะครับ แล้วก็ถ้าจะขายก็คือตั้งขายนะครับตอนนี้ก็รุนทอง 15-20M นะครับออกแน่นอนนะครับลองตั้งขายดู นะครับถ้าอยากจะขายแต่สำหรับผมรุนทองผมเก็บไว้ตีเองก่อนนะครับขี้เกียจซื้อครับ ตอนนี้ก็ตีบวกไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจาก M ที่มีอยู่60กว่าเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็นเท่าไหร่นะครับ โอเคตอนนี้นะครับมีเงินอยู่ 62M นะครับพอขาย เสร็จหมด นะครับ เงินเพิ่มขึ้นมาเป็น 99.5 นะครับก็จะได้ประมาณ30กว่า M ถือว่าคุ้มนะครับ30กว่า M แล้วรวมกับที่ เวลาเราไปฟาร์มครับไปฟาร์มผมฟาร์มที่ทาเวียนะครับ ก็ ทาเวียนี่60ถือว่าถึงนะ 60M รวมกับตรงนี้40ก็วันละ100นะครับ ก็คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่ทุกท่านนะครับที่อยากหาเงิน M นะครับ ก็วันละ 100M ถือว่าถึงนะครับ ถ้าหายังไม่ได้ลงไปฟาร์มทาเวียไม่ได้ก็คุณมาลงดัน251ไปก่อนนะครับเอาของมาตีแล้วก็ลงสแกเรียล หรือถ้าอยากฟาร์มจริงจังนะครับ ผมแนะนำว่าทำ artisan 5ตัวครับแล้วลงสแกเรียล คือฝากของแล้วคุณก็ไปปาสแกเรียลกันอย่างเดียวนะครับ5ตัวก็60กล่อง60กล่องนี่ตีว่า120ชิ้นนะครับ โอเคครับ เกมที่เรารักครับ Seal Online ฟาร์มไม่จบไม่สิ้นฟาร์มไม่สิ้นเสร็จ bye bye สวัสดีครับ